สาวขายประกันฉายภาพยนตร์ถวายแก้บนปู่พระอุปคุตหลังขอ สอง ล้านได้ หก ล้านบาทค่ะ ช่วงหัวค่ำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณลานสวนสาธารณะหน้าเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ใกล้กับวิหารหลวงปู่พระอุปคุต ริมชายหาดทะเลอ่าวประจวบ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้มีการจัดแสดงฉายหนังภาพยนตร์เพื่อถวายเป็นการแก้บนให้กับหลวงปู่พระอุปคุต หลังจากที่สองสามีภรรยาอาชีพขายประกันได้มากราบไหว้อธิษฐานจิตขอพร บุญบารมีจากหลวงปู่พระอุปคุต ให้ช่วยดลบันดาลสามารถเก็บเงินเบี้ยประกันจากลูกค้าภายในหนึ่งปี ทำยอดได้ สอง ล้านบาทแต่ได้ หก ล้านบาท นางสาวนันทนังนวลศรีหรือน้องอั๋นอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดเพชรบุรี และนายอิทธิศักดิ์คงธนาทรัพย์หรือแก๊ปอายุ สามสิบเอ็ด ปี สองสามีภรรยาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองสองคนมีอาชีพขายประกันของบริษัทแห่งหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาได้มากราบไหว้อธิษฐานจิต ขอพรจากหลวงปู่พระอุปคุต ให้ตัวเองสามารถเก็บเบี้ยประกันจากลูกค้าทำยอดให้กับบริษัทได้ตามเป้าหมาย โดยภายในหนึ่งปีจำนวน สอง ล้านบาท เนื่องจากที่ผ่านมายอดที่เก็บให้บริษัททำได้น้อยลง จึงได้มากราบขอพรพึ่งบุญบารมีจากหลวงปู่พระอุปคุต เนื่องจากเป็นคนศรัทธาในองค์หลวงปู่พระอุปคุตอยู่แล้ว แต่หลังจากนั้นเมื่อช่วงเดือนแปด หรือเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ตนสามารถทำยอดได้ สอง ล้านบาทจริงๆ จึงได้นำหนังภาพยนตร์มาฉายแก้บนไปครั้งหนึ่งแล้ว และหลังจากเดือนสิงหาคมจนถึงปัจจุบัน ตนทำยอดให้กับบริษัทได้เพิ่มอีก สี่ ล้านบาท เพียงใน สี่ เดือนรวมเป็น หนึ่ง ปี จึงได้นำหนังภาพยนตร์มาฉายแก้บนเป็นครั้งที่สอง ในวันนี้ซึ่งที่ผ่านมาได้แก้บนล่าช้า รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกราบรื่นติดขัดไปหมด แต่พอทุกครั้งที่ได้แก้บนไปแล้วจะรู้สึกโล่งโปร่งทำอะไรลื่นไหลสะดวกสบายคล่องตัว และในวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ ตนตั้งใจจะมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพ็ญพุธเที่ยงคืน ที่ทางกลุ่มเพ็ญพุธประจวบได้จัดขึ้นด้วย
โดยส่วนตัวคือเชื่อค่ะ เวลาที่รู้สึกว่าตอนที่เราได้แล้ว แล้วทีนี้เราไม่ได้แก้ พอเราไม่ได้แก้แล้วรู้สึกติดติดขัดขัดรู้สึกว่าติดติดขัดขัดปุ๊บอ่ะไม่ได้แล้วเราต้องรีบแก้ละทีนี้ก็พอมาแก้ปุ๊บก็รู้สึกว่ามีเรื่องดีๆขึ้นมา ก็เลยรู้สึกว่าเชื่อในตอนนั้น